สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะก็จะพามาดูห้องใหม่ที่ก้อยเพิ่งแต่งเสร็จแล้ว ห้องนี้นะก้อยแต่งสไตล์ Modern Luxury นะ แต่มันจะมีแฝงความแบบ minimal NORDIC นะทำให้เพื่อนๆแบบมันรู้สึกแบบมันหรูหราแต่มันดูอบอุ่นแบบน่าอยู่อยู่แล้วแบบไม่เบื่อ แบบมีเสน่ห์อ่ะ อ่ะ อันนี้เป็นโซนนั่งเล่นนะ คือดูความโซฟา คือโซฟาก็คือแบบเป็น modern แต่มันก็ดูแบบอบอุ่นน่ารักแบบมุ้งมิ้งกลมๆอ่ะ แล้วคือห้องเนี้ยคือออกสไตล์ก็แต่งเป็นโทนขาวสว่างให้มัน รู้สึกแบบสบายตาอยู่แล้วแบบสบายรู้สึก relax เนาะแล้วห้องนี้จุดเด่นมันเลยนะ มันคือ built-in ก็ built-in ไว้ให้ทั้งห้องเลย อันนี้ก็เป็นตู้เก็บของตู้โชว์ของนะ แล้วมีลิ้นชักเยอะมาก ตรงรูปภาพตกแต่งผนังนะ ก็เป็นแบบกรอบไม้ๆให้มันดูแบบละมุนละมุนตุ้นนิดนึงมุมนี้นะเพื่อนๆก็จะสามารถแบบอ่านหนังสือได้ คือตรงนี้เราทำไฟไว้ให้เยอะมาก คือมีไฟแบบดาวไลท์ข้างบนเนอะที่ส่องมา ก็จะแบบมีแสงสีส้มๆ แบบแสงอบอุ่นเนอะจะนั่งพักผ่อนดูทีวีตรงนี้หรือนั่งอ่านหนังสือ คือแบบว่านอนยังได้เลยอ่ะ แล้วตรงนี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวตรงเนี้ยอ่ะจะวางทีวีจอใหญ่ยักษ์ขนาดไหนก็ได้นะ เรามีพื้นที่ไว้ให้แล้วเนี้ยคือแบบ built-in เพื่อนๆแบบดูความแบบ detail ของแบบที่จับอะคือมันน่ารักอะ แล้วมันก็จะเป็นสไตล์เนี้ยธีมเดียวกันเลยทั้งห้อง เดี๋ยวเราค่อยไปดูในโซนอื่นๆ มันก็จะแบบธีมนี้เหมือนกันทั้งห้องเลยเนี่ยดูตู้แขวนด้านบนเนาะเก็บของได้อีก คือใช้พื้นที่ได้เต็มที่มากๆเลยนะจ๊ะ โซนถัดมา เป็นห้องนอน คือ ไม่อยากจะบอกว่าห้องนี้นะ ถ้าเพื่อนๆเห็น ใครเห็นใครก็ต้องชอบ เพราะว่า ก้อยร่ายมนต์ไว้แล้ว มันมีความละมุนอ่ะเพื่อนๆ คือแบบแต่งเองก็อยากจะอยู่เองเลยอ่ะ ดูมีความของ หัวเตียงเนาะที่แบบเป็นธีมเดียวเฟอร์นิเจอร์ built-in เราแบบทำเป็นธีมเดียวกันทั้งห้องเนาะแบบมีความแบบนูนเนาะแบบคือน่ารักแล้วก็มีการตกแต่งผนังด้วยแบบคิ้วบัวสวยงามแล้วมีกรอบรูปนะ kindness is magical นะ ก็ได้ร่ายมนต์ไปแล้วใครๆมาเห็นห้องนี้นะ ก็ต้องชอบจองเลยค่ะพี่จองเลยค่ะ และตู้เสื้อผ้าก็ built-in อย่างดี แบบโต๊ะเครื่องแป้งไม่ธรรมดา คือมีกระจกบานใหญ่ แล้วก็มีชั้นวางของเครื่องสำอางแล้วก็แบบมีชั้นเก็บของข้างบนอีก คือใช้พื้นที่ทั้งหมดตั้งแต่ด้านล่างขึ้นข้างบน คือใช้พื้นที่ได้คุ้มมาก โซนถัดมานะคะก็จะเป็นเคาน์เตอร์ครัว เคาน์เตอร์ครัวก็ไม่ธรรมดา คือแบบฟังก์ชันมาครบ ทั้งแบบเตาทำอาหารได้ แล้วก็ไม่ต้องกลัวเรื่องกลิ่นเลย เพราะเรามีเครื่องดูดควันให้ตรงนี้เลย มีซิงค์ล้างจาน มีตู้เก็บของทั้งบนข้างล่าง คือครบมาก แล้วนี้ก็แบบเป็นโต๊ะอาหารนะ เดี๋ยวส่วนเก้าอี้เดี๋ยวเราเอามาเสริมให้ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ แล้วมันเป็นโต๊ะกินข้าวที่สามารถพับเก็บได้นะคะ ประหยัดพื้นที่ แล้วเก้าอี้ที่เราให้ก็จะเป็นเก้าอี้พับเก็บได้เหมือนกัน เพื่อนๆก็จะสามารถวางไว้ตรงนี้ได้เลย ประหยัดพื้นที่มากๆ แล้วที่พิเศษสำหรับห้องนี้นะเพื่อนๆ วางแก้วไวน์นะ ตรงนี้ก็ได้ด้วย ชั้นวางของจะวางถ้วยชามจานของตกแต่งของใช้ แล้วก็แบบ เก็บของไว้ในเกได้อีก คือใช้พื้นที่ทุกส่วนจริงๆ ข้างล่างขึ้นข้างบน ใช้พื้นที่ได้แบบว่าคุ้มเวอร์เวอร์และที่พิเศษอีกอันหนึ่งตู้เย็นห้องนี้คือใหญ่มาก เป็นตู้เย็นแบบว่า เป็น2โซนเนาะแช่แข็งกับข้างล่างเนาะคือ 11 คิว คือใหญ่มาก แถมให้ไปเลย แล้วแอร์ห้องนี้นะ2ตัว นี่ตัวนี้แล้วในห้องนอนก็มีอีกตัวหนึ่งนะคะเพื่อนๆจ๋าโอเคตรงนี้ก็เป็นระเบียง แถมเครื่องซักผ้าให้อีก นี่เครื่องซักผ้าแล้วก็มีแบบว่าราวตากผ้าแบบ แล้วแบบที่กันนกอะไรเงี้ยเราก็จัดการไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้ว พร้อมอยู่เวอร์ฟังก์ชันครบอยู่สบายเหมือนเจ้าหญิงในนิยาย แล้วห้องน้ำมาดูความห้องน้ำมีความแบบ NORDIC สแกนดิเนเวียนมีแบบสามารถวางของนะบนชั้นไม้นะ แล้วก็ขนาดในนี้มีตู้เก็บของตรงนี้ คือเห็นไหมธีมเดียวกัน แล้วห้องน้ำนี้เราก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะ ติดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แบบโซนเปียกแห้งนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจกำลังที่จะมองหาซื้อคอนโดใหม่อยู่นะ ติดตามที่เพจ Coney Living ไว้นะคะ เราจะมีห้องใหม่มานำเสนอเพื่อนๆเรื่อยๆนะคะ ตาม Facebook Contact ตรงนี้นะ แล้วก็หรือโทรมาคุยกันได้ตามเบอร์ที่โชว์ข้างล่างนี้ได้เลยจ้า วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย